โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีอยู่กับผม ST Channel ก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กให้กับผมด้วยนะครับทุกคน วันนี้นี่ประเทศ PIXX รู้ว่าผมเข้าประเทศแรก รู้ว่าทุกคนว่าผมจะไปได้ไหม ลุยกันเลย หรือว่าผมจะไปป่วนเขาได้หรือเปล่า หรือว่าจะมีใครมาคุยกับผมหรือเปล่า เพราะว่านี่มันเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็เราไม่มีพื้นฐานเลย คือเอาง่ายคือนั่นแหละ คือกูโหลดเสร็จคือใส่เลย นี่ครับอาชีพผม ไม่ต้องรีรันอะไรเยอะ ก็ขอเข้าสักแป๊บหนึ่งอ้าวทำไมเข้าไม่ได้วะนั่นเข้าวะโดนแมนเหรอไม่น่าแมนนะเข้าได้ดิ โอเค เข้าได้ โอเค เข้าได้ละ เข้าได้แล้วครับท่านผู้ชม เข้าได้อยู่ ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้ ก็ต้องรอหน่อยดิ ใช่ไหม <coughs> มันก็ต้องเข้าได้สิ
Yeah ผมก็รู้ว่าคืนนี้อากาศมันหนาวให้ผมได้นอนกอดเธอไปยันเช้า ผมสัญญาจะอยู่ใกล้ๆเธออากาศกลางคืนมันหนาวก็แปลว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ yeah ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling ผมได้เข้าไปในใจเธอ Yeah ก็แบบว่าผมจะพาเธอไป แล้วเธอจะไปไหม Oh baby girl you are my type สัญญาจะไม่ไปไหนเลย yeah ก็ความรักทั้งหมดผมให้เธอกลางคืนอากาศมันหนาวก็แบบว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling Yeah ผมก็รู้ว่าคืนนี้อากาศมันหนาวให้ผมได้นอนกอดเธอไปยันเช้า ผมสัญญาจะอยู่ใกล้ๆเธออากาศกลางคืนมันหนาวก็แปลว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ yeah ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling ผมได้เข้าไปในใจเธอ Yeah ก็แบบว่าผมจะพาเธอไป แล้วเธอจะไปไหม Oh baby girl you are my type สัญญาจะไม่ไปไหนเลย yeah ก็ความรักทั้งหมดผมให้เธอกลางคืนอากาศมันหนาวก็แบบว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling
โอ้
Yeah ผมก็รู้ว่าคืนนี้อากาศมันหนาวให้ผมได้นอนกอดเธอไปยันเช้า ผมสัญญาจะอยู่ใกล้ๆเธออากาศกลางคืนมันหนาวก็แปลว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ yeah ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling ผมได้เข้าไปในใจเธอ yeah ก็แบบว่าผมจะพาเธอ ไป แล้วเธอจะไปไหม Oh baby girl you are my type สัญญาจะไม่ไปไหนเลย yeah ก็ความรักทั้งหมดผมให้เธอกลางคืนอากาศมันหนาวก็แบบว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคงเป็นเธอตลอดที่ผมยังคง calling Yeah ผมก็รู้ว่าคืนนี้อากาศมัน หนาวให้ผมได้นอนกอดเธอไปยันเช้า ผมสัญญาจะอยู่ใกล้ๆเธออากาศกลางคืนมันหนาวก็แปลว่าผมอยากอยู่ข้างๆเธอ yeah ผมแค่อยากจะบอกว่า morning ผมอยากจะเห็นหน้าเธอในทุก in the morning ยังคง
กิจกรรมซ่อมไฟจะเริ่มในอีก 5 นาที
โอเคครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ตกปลา ชิมันมืดจังวะ
ประเทศจะทำการ restart เซิร์ฟเวอร์ ขอให้ทุกท่านออกจากเกมภายในระยะเวลาที่กำหนด
มารีเซิร์ฟเวอร์อะไรตอนนี้วะ บักห่าเอ้ย <laughs> ดูดิครับมันแม่งมารีเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้แล้วผมก็แล้วผมกำลังอัดคลิปอยู่อะโอ้โหไอสัตว์ เอาเนี้ยเดี๋ยว เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยสาวมาวะ <laughs> ทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ยแม่งสาวหมื่น สาวหมื่นว่าสั้น <laughs> ไปรถดีกว่าทุกคน มีใครมาปะ ไม่มีละ รถวะ ไปเราก็ต้องไปเหมือนกันแล้วครับทุกคน นี่เราผมจะพาไปทัวร์เมือง FiveM เปิดไฟ โอเคตอนนี้เราก็ ไปหาเพื่อนกันนะครับ รถกูไม่มีไฟแล้ววะ ไปเราจะลุยกันเลยครับ เราจะไปตะลุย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  เออ แม่งเอ้ยชีวิต เสียงอะไรวะมันคืออะไรวะ เซิร์ฟจะปิดเหรอ น่าใช่หรอกมั้ง เขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟวะ เดี๋ยวเราไปตรงผีเสื้อก่อน ไม่มีคนอยู่วะผมจะไปถามเนี่ยว่าเขาทำอะไรกัน ไม่มีสาววะทุกคนคือผมจะไปจีบสาวให้ทุกคนดู ลงจากรถวะ ไป หาไปดูดิว่าเขาจะคุยกับเราปะ อ้าวทำไมกูไม่วิ่งวะ ต้องทำเสียงไง
เย้ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
ทำอะไรกันอยู่ครับผม
จะตมแล้วครับ
คืออะไรวะต่อมาทุกคน ปิดเซิร์ฟอ่ะ เข้ามารถอะไรกันวะเนี่ย นี่ทะเลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม ไปคนนู้นเดี๋ยวผมพาไป เฮ้ยกูกดวิ่งไม่ได้วะ F7 F5 F4 F
บ๊ายบายพี่ เจอกันเจอกัน บาย
ไปไหนกันครับ
ตมพี่
ไป
เจอกันนะ
คืออะไรตมพี่ผมไม่รู้จักครับ
อ้าวพี่เพิ่งเข้าประเทศมาเหรอ
ผมเด็กใหม่ครับ
มันจะรีแล้วอีก1 นาทีพี่เห็นปะอันนั้นอะ
อ๋อแล้วมันจะปิดไปเลยเหรอครับหรือว่ายังไง
มันก็จะปิดพักหนึ่งแล้วก็เข้าใหม่ได้พี่แค่5 นาทีมั้ง
อ๋อแล้วเราค่อยเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วรถผมทิ้งไว้ตรงนั้นเลยเหรอ
พี่ต้องไปเก็บรถ
เก็บ
เดี๋ยวรถมันนี่
เก็บไงครับ
ไปเก็บรถก่อน
เก็บยังไง
พี่เฮ้ย
ส่งผมกับพี่สาวั
ขอบคุณคร บ
เฮ้ยพี่ผมเจอพี่อีกแล้วใช่พี่ปะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีพี่คือเขาจะรีกันแล้วผมไปเก็บรถก่อน เก็บไงครับผม
พี่รีบๆเก็บรถเดี๋ยวมันไม่ทันนะ
เก็บไงครับเก็บไงผมมาละ
ไปเก็บตรงที่มันมีสีแดงอะพี่รีบเก็บเลยเดี๋ยวมันจะไม่ทันละ
ไหนวะ
พี่คือหนูว่าไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ้โหปล่อยอย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
ไม่ทันแล้ว เออเดี๋ยวพี่ไม่ต้องไปเผารถด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เฮียเซิร์ฟปิดพอดีครับทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย เซิร์ฟปิด5 นาที เซ็งเลยกู อยากลองเซิร์ฟใหม่ๆบ้างวะ เป็นไงวะ <coughs> สวยเลยว่าจะมาเล่นสักหน่อยแต่เซิร์ฟเสือกกระดานปิด ไม่เป็นไร ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ Goodbye Let's go.